Record อ่าโอเคครับ ตอนนี้เรากำลังเรียนรู้การค้นหางานวิจัยจากตัวเว็บ Google Scholar นะครับ Google Scholar มันก็เป็นเหมือนเว็บเว็บหนึ่งที่เอาไว้ search หางานวิจัยที่เราสนใจนะครับ ที่จริงมันมีหลาย ๆ เว็บเนาะที่เราสามารถ search แบบนี้ได้นะครับ แต่ตัวที่ผมพาเรียนวันนี้ก็คือจะเป็น Google Scholar นะครับ เราสามารถ search ตัว keyword ที่เราสนใจ ใส่เข้าไปในช่องค้นหา จากนั้นมันก็จะขึ้นรายชื่องานวิจัยขึ้นมานะครับ เราสนใจตัวไหนเราจะเอาเอกสารอ้างอิงมา มาบันทึกไว้ก่อนนะครับอ่าตะกี้ผมยกตัวอย่างเนาะผม search คำว่าการบริบาลเภสัชกรรมผู้ป่วยวาฟารินนะครับ มันก็จะมีงานวิจัยขึ้นมาในนี้ เยอะมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะอ่าสมมุติผมสนใจบทความแรกเนาะผมก็จะกดตรงคำว่าอ้างอิง แล้วก็ผมมาก๊อปเอาเอกสารอ้างอิงมาใส่ในโน้ตที่ผมเปิดขึ้นมา เพื่อให้ เอ ไอ มันสรุปผลให้นะครับ เราจะก๊อปเอาตรงตรงที่เป็นอ้างอิงตัวที่เป็น เอ พี เอ นะครับ เอกสารอ้างอิงมันมีหลายหลายแบบเนาะ มันมี Vancouver มี เอ พี เอ นะครับ ที่เขาใช้กันบ่อยนะครับ แต่แต่วันนี้จะพาดูตัวที่เป็น เอ พี เอ นะครับ อ่าทีนี้ตัวที่สองนะครับ แป๊บนึงนะครับโอเคครับตัวที่สองผมก็จะมากดตรงนี้นะครับ เอกสารอ้างอิงแล้วก็ มากด Copy เอาตรง เอ พี เอ แล้วก็มาวางไว้ใส่วางใส่ในโน้ตนะครับปึ๊บอ่าก็จะได้เอกสารอ้างอิงสองอันแล้ว ตัวที่สามอ่าอันนี้ยังไม่ได้อ่านนะครับ คือกดเอากดเอาก่อน จะเป็นตัวนี้ชึบกด Copy แล้วก็มาวางในโน้ต ในโน้ตใส่ Word ใส่อะไรก็ได้นะปึ๊บได้เอกสารอ้างอิงสามอันแล้ว ตัวที่สี่ Copy ก็วาง
ฉันช่วยคุณเกี่ยวกับเรื่องนั้นไม่ได้บนแม็ค
อ่าสมมุตินะครับ ผมได้งานวิจัยจาก Google Scholar มาแล้วทั้งหมดเอ่อสี่งานวิจัยนะครับ ซึ่งสี่งานวิจัยนี้เนี่ยเราจะให้ตัว เอ ไอ มันช่วยสรุปให้ว่าแต่ละเรื่องมันมันสรุปว่ายังไงบ้าง ผมก็จะอ่ะอันนี้ผมเก็บไว้ก่อนนะครับ งานวิจัยสี่เรื่องปึ๊บจากนั้นเราก็จะมาเข้าเว็บอีกเว็บหนึ่งที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นเนาะวันนี้เครื่องมือที่เราจะช่วยให้มันทบทวนงานวิจัยจะมี ChatGPT นะครับ อันหนึ่งแล้วก็ Claude เอ ไอ อันหนึ่งจะจะลองทำเปรียบเทียบกันนะครับ ที่จริงเราใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ChatGPT เดี๋ยวผมเปิดคู่กัน อีกอันหนึ่ง Claude เอ ไอ นะครับ เว็บพวกนี้เนี่ยเรา search Google นะครับ อ่ะผมจะเปิด Google ให้ ดูว่ามันจะเข้ามายังไง นะ เน็ตช้านิดนึง ไอ้ ChatGPT กับ Claude เอ ไอ เนี่ยก็คือเราสามารถ เอ่อ search ได้จาก Google เลยนะครับ หน้าตาของ ChatGPT มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นช่องค้นหาตรงนี้ แต่เราต้องได้ล็อกอินก่อน ล็อกอินเราจะล็อกอินผ่านตัว บัญชีของ Google นะครับ ก็คือ Gmail ของ Google ที่ที่พวกเรามีกันนั่นแหละนะครับ ของ Claude เอ ไอ ก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะล็อกอินผ่านตัวของ Google ตัวนี้เป็นเครื่องมือฟรีนะครับ แต่อาจจะมีข้อจำกัด เช่น อาจจะจำกัดปริมาณคำ หรือว่าจำกัดจำนวนการใช้ แต่สักระยะหนึ่งมันก็จะให้ใช้ต่อได้นะครับ อ่า ทีนี้ผมจะให้ เอ ไอ มันช่วยสรุปบทความเนาะ อ่า ตัวงานวิจัย อ่า สมมุติ ผมเอางานวิจัยตัวแรกที่ผมก๊อปมาจาก Google Scholar นะครับ ผมก็จะ Copy ปึ๊บ Copy แล้วก็ จะให้ ChatGPT มันช่วยสรุปงานวิจัย ทีนี้ keyword ที่เราจะถาม keyword ที่เราจะ พิมพ์ให้กับ ChatGPT มันช่วยสรุป มันก็จะเป็น keyword ตรงๆนี่แหละครับ ก็คือพิมพ์เป็นภาษาไทยให้มันสรุปให้นี่แหละครับ ผมจะพิมพ์คำว่าสรุปบทความวิจัย สรุปบทความวิจัย ตัวสรุปบทความวิจัยเวลาที่เราสรุปเนี่ยโดยปกติแล้วเราก็จะดูหลักๆอยู่สัก สองสาม ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือกระบวนการวิจัย ว่างานวิจัยแต่ละอันมันมีกระบวนการยังไงบ้างนะครับ หรือว่า methodology เนาะ อันที่สองก็คือจะเป็นข้อค้นพบจากงานวิจัย หรือว่าเป็นผลจากการวิจัยนั้นๆ ว่าหลังจากที่เขาทำแล้วเนี่ยมันมีผลยังไงบ้าง แล้วก็อันที่สามจะเป็นพวกข้อเสนอแนะต่างๆ ที่งานวิจัยเขาเสนอไว้ว่า ถ้าหากว่าเราอยากทำงานวิจัยครั้งต่อไป เราควรที่จะจะจะพัฒนาในเรื่องใดบ้างตามที่งานวิจัยเขาเสนอแนะไว้ ผมก็จะให้ ChatGPT มันสรุปอยู่ในสามประเด็นนี้นะครับ ผมพิมพ์คำว่าสรุปบทความวิจัย ซึ่งแสดงให้เห็น ให้เห็น ถึงกระบวนการวิจัย ถึงกระบวนตัวนี้คือ methodology นะครับ กระบวนการวิจัย ข้อค้นพบจากการวิจัย ค้นพบจากการวิจัย รวมถึงข้อเสนอแนะ เสนอแนะ ในการทำวิจัย ครั้งต่อไป จากงานวิจัย ดังนี้ ปึ๊บ ผมก็จะก๊อปเอาเอกสารอ้างอิงที่ผมก๊อปมาจาก Google Scholar มาวางให้มันหาให้ปึ๊บ ตัวนี้นะครับ เรายังไม่จัดก็ได้นะครับ เดี๋ยว เอ ไอ มันมันอ่านให้ผมต้องการให้ เอ ไอ มันสรุปบทความบทความแรกนะครับ ที่ผมก๊อปมาจาก Google Scholar โดยดูใน สาม ประเด็น อันแรกก็คือกระบวนการวิจัยนะครับ หรือว่า methodology นะครับ อันที่สองก็คือข้อค้นพบ หรือว่าผลสรุปจากการวิจัยนะครับ แล้วก็อันที่สามจะเป็นข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไป สรุปใน สาม ประเด็นนี้จากงานวิจัยที่ผมกำหนดนะครับ อ่า ผมเอามาวางไว้แล้ว ผมก็จะให้ เอ ไอ มันสรุปให้ปุ๊บ เอ ไอ มันก็จะสรุปให้ประมาณนี้นะครับ จะเป็นสรุปคร่าวๆนะครับ ตัว เอ ไอ พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการ search เหมือน Google นะครับ แต่มันจะใช้วิธีการประมวลผลข้อมูลที่มันมีทั้งหมดจากระบบของอินเทอร์เน็ต แล้วมันเอามาแปลงเป็นข้อความที่มันคิดขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะต่างจากการ search Google อ่ะ ตัวนี้งานวิจัยชิ้นแรกนะครับ เอ ไอ มันสรุปมาให้แล้วว่ากระบวนการวิจัยเขาทำยังไงบ้างนะครับ ข้อค้นพบที่ได้จากงานวิจัยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไปมีอะไรบ้างนะครับอันนี้คือบทสรุปเบื้องต้นของงานวิจัยชิ้นแรกที่ผมให้มันสรุปให้นะครับ อันนี้คือเครื่องมือ ChatGPT นะครับ เครื่องมืออีกอันนึงนะครับ Claude เอ ไอ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับตะกี้ผมก๊อปคำสั่งที่ที่ผมใช้ใน ChatGPT ผมจะมาวางไว้ใน Claude เอ ไอ ปึ๊บ เดี๋ยว Copy ก่อน Copy ชึบ แล้วก็เอามาวางปึ๊บ แล้วก็กดให้มันสรุปบทความให้ อ่า ตัว Claude เอ ไอ มันก็สามารถสรุปได้เหมือนกันนะครับ ข้อความอาจจะต่างกันแต่ตัวสาระสำคัญมันมันจะเหมือนเหมือนกันนะครับ มันก็จะบอกกระบวนการวิจัยนะครับ ที่เราสนใจเนาะ ข้อค้นพบ แล้วก็ข้อเสนอแนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คืองานวิจัยชิ้นที่หนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการ ให้มันสรุป บทความตัวอื่นอีกเราก็ทำคล้ายๆกันนะครับตะกี้ผมก๊อปมาทั้งหมดสี่อัน นะครับ อันนี้ผมจะสรุปให้ ผมจะให้มันสรุปให้ดูแค่บทความแรกนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับผลการบริบาลเภสัชกรรมในผู้ป่วยที่ได้รับยาวาฟาริน ของคุณสุวรสลีลาศนะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการ สรุปบทความวิจัยโดยใช้ เอ ไอ นะครับ โดยใช้เอกสารอ้างอิง นะครับ ทีนี้อีกอันนึงนะครับ ที่งานที่ เอ ไอ มันสามารถ ทำให้เราได้นะครับ จะเป็นในเรื่องของการ สมมุติว่าถ้าหากว่าเราไม่อยากไป หาข้อมูลในตัว Google Scholar ตัว เอ ไอ มันก็สามารถค้นหางานวิจัยให้เราได้เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างผมจะให้มัน หางานวิจัยที่เป็นภาษาไทยเกี่ยวกับ การบริบาลเภสัชกรรมในผู้ป่วยที่ใช้ยาวาฟารินนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง รายชื่อ งานวิจัยสมมุติให้มันหางานวิจัยที่มันเป็นภาษาไทยนะครับ รายชื่องานวิจัย ภาษาไทย จำนวนสมมุติกำหนดเรื่องให้มัน ยี่สิบเรื่อง เกี่ยวกับ การบริบาล เภสัชกรรม ในผู้ป่วย ที่ใช้ยา วาฟาริน โดย อ้างอิง แบบ สมมุติให้มันผมให้มันอ้างอิงแบบ เอ พี เอ นะครับ ผมก็จะใช้คำสั่งนี้ให้มันค้นหางานวิจัยให้ ปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะครับ อ่ามันก็จะขึ้นรายละเอียดงานวิจัย ที่เกี่ยวกับอ่าเรื่องที่เราต้องการให้มันหานะครับ ตะกี้ผมกำหนดให้มันหาทั้งหมดยี่สิบเรื่อง มันก็จะกำลังหาให้ จากนั้นเราค่อยไปดูรายละเอียดของแต่ละอัน หรือ ก๊อปเอกสารอ้างอิงไปให้มันสรุปให้เหมือนอ่า ตัวแรกที่ผมพาพาให้มันทำนะครับ มันก็หามาให้หมดเลยนะครับ งานวิจัยเกี่ยวกับการบริบาลเภสัชกรรม ที่เป็นภาษาไทย ยี่สิบ เรื่องนะครับ หรือว่าใช้ Claude เอ ไอ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับปึ๊บ นี่มันก็จะสรุปมาให้ ว่ามีงานวิจัยไหนบ้างที่เกี่ยวกับการบริบาลเภสัชกรรม ในคนไข้ที่ใช้ยาวาฟาริน จากนั้นเราค่อยก๊อป เอกสารอ้างอิงตัวนี้เนี่ยไปให้มันสรุปให้เหมือนขั้นตอนแรกที่ผมพาทำ จึ๊บอ่าประมาณนี้ ภาษาอังกฤษก็ทำได้เหมือนกันนะครับอ่าผมก็จะก๊อป ก๊อปคำสั่งเดิม แต่เปลี่ยนจากงานวิจัยภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ จำนวน ยี่สิบ เรื่อง จำนวน ยี่สิบ เรื่อง เกี่ยวกับงานบริบาลเภสัชกรรมในผู้ป่วยที่ใช้ยาวาฟารินปุ๊บ มันก็จะหางานวิจัยที่เป็นภาษาอังกฤษให้นะครับจำนวน ยี่สิบ เรื่อง เยอะเลย อันนี้เป็นรายการงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ ตาม keyword ที่เรา search อ่าโอเค ครบ ยี่สิบ เรื่อง หรือว่าให้ Claude เอ ไอ มันช่วยหาก็ เอามาใส่ใน Claude เอ ไอ ปุ๊บ นี่มันก็จะมีรายการงานวิจัยเกี่ยวกับการบริบาลเภสัชกรรมที่ใช้ยาวาฟารินที่เป็นภาษาอังกฤษ ยี่สิบ เรื่องตามที่เราสั่งมันนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นการค้นหางานวิจัยนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งชื่อนะครับ บางครั้งเวลาเราทบทวนงานวิจัยเสร็จ เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะ งานวิจัยที่เราต้องการทำนะเราอยากให้มัน มันเป็นรูปแบบประมาณไหน อันนี้เราก็สามารถให้ตัว เอ ไอ มันช่วยในการคิดชื่อเรื่องให้ได้นะครับ แล้วเราค่อยมาเลือกว่าเราต้องการทำทำทำประมาณไหน นะครับ ก็ สามารถสั่ง เอ ไอ ในการคิดชื่อเรื่องให้นะครับ เราก็จะสั่งเป็นแบบนี้เลยนะครับกำหนด หัวข้อวิจัย เกี่ยวกับ การบริบาลเภสัชกรรม ใน ผู้ป่วยที่ใช้ยา วาฟาริน สั่งแบบนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะกำหนดหัวข้อวิจัยมาให้ แล้วเราค่อยมาเลือกว่าเราสนใจประมาณไหน นะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่างของการตั้งชื่อเรื่องนะครับ อันนี้มันคิดมาให้เยอะเลย สิบสอง สิบสาม เรื่อง มันเสนอมา ยี่สิบ เรื่อง แล้วเราค่อยมาดูรายละเอียดเนาะ หรือให้ Claude เอ ไอ มันช่วยคิดจึ๊บ ก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็น Claude เอ ไอ นะครับ มันก็จะกำหนดชื่อเรื่องมาให้แล้ว จากนั้นเราค่อยมาดูว่าเราจะทำประมาณไหนนะครับ อันนี้มันเสนอมา อยู่ห้าเรื่องนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่า อ่ะเดี๋ยวผมลองเลือกสักเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้มันมาเขียนบทนำให้นะครับ ผมจะเลือกชื่อเรื่องว่า ผลของการบริบาลเภสัชกรรมต่อการควบคุมค่า เอ็น อาร์ และผลลัพธ์ทางคลินิก ในผู้ป่วยที่ได้รับยาวาฟาริน ผมจะเลือกเรื่องนี้นะครับ ปึ๊บ Copy จากนั้นจะให้มันเขียนบทนำให้ ผมก็จะสั่งแบบนี้นะครับ เขียนบทนำ เอาเป็นภาษาไทยแล้วกัน เป็นภาษาไทย บางครั้งมันเป็นภาษาอังกฤษให้ สำหรับงานวิจัยเรื่อง ผมก็ก๊อปเอาชื่องานวิจัยที่ผมสนใจที่ เอ ไอ มันคิดให้ตะกี้มานะครับ ผลของการบริบาลเภสัชกรรมต่อการควบคุมค่า เอ็น อาร์ และผลลัพธ์ทางคลินิกในผู้ป่วยที่ได้รับยาวาฟาริน อ่ะ โรงพยาบาลกุสุมาน จังหวัดสกลนคร โดยให้ มี งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ประกอบการเขียน และอ้างอิง ในรูปแบบ เอ พี เอ โดยมีจำนวนคำมากกว่า ห้าร้อย คำ เพราะบางครั้งมันจะเขียนสั้นๆให้นะครับ แต่อันนี้เราต้องการคำเยอะ ผมก็กำหนดไว้สัก ห้าร้อย คำแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นการให้ เอ ไอ มันเขียนบทนำจากชื่อเรื่องงานวิจัยที่ที่เราเอามาจากตัว เอ ไอ ที่มันคิดให้ตะกี้นะครับ โดยให้มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องประกอบการเขียน ความหมายของอันนี้ก็คือให้มันไปค้นหางานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เอามาใส่ในบทนำแล้วก็มีการอ้างอิงแบบ เอ พี เอ นะครับ ผมก็จะสั่งให้มันทำให้ปุ๊บ มันก็จะเขียนเป็นบทนำให้นะครับ มันก็จะเขียนเยอะเลยทีนี้ แล้วจากนั้นเราค่อยมาปรับคำนะครับ มันก็จะมีเอกสารอ้างอิงในรูปแบบ เอ พี เอ ประกอบในแต่ละส่วนที่มันหาข้อมูลมาให้นะอันนี้คือบทนำนะโอเค ก็จากนั้นหลังจากที่มันเขียนเสร็จเราค่อยเอาข้อความที่มันเขียนให้นี่แหละ เอามาปรับใหม่นะครับ อาจจะอิงอิงตามมันหรือว่าอาจจะมีปรับใหม่บ้างนะครับ ตามที่เราเหมาะเห็นว่ามันเหมาะสมนะครับอ่ะอันนี้คือจะเป็นเครื่องมือ ChatGPT นะครับ Claude เอ ไอ ก็เหมือนกัน ก็เขียนบทนำแต่ Claude เอ ไอ ในเวลาเขียนบทนำข้อความมันจะสละสลวยกว่านะครับ เป็นวิชาการกว่าปึ๊บผมก็สั่งให้มันเขียนบทนำตะกี้นั่นแหละ มันก็จะเขียนให้ปึ๊บอันนี้คือบทนำนะครับ จากชื่อเรื่องงานวิจัยที่เรากำหนด โดยมีเอกสารอ้างอิง เอกสารอ้างอิงตัวนี้คือมันหามาเองนะครับ หรือถ้าหากว่าเรามีเอกสารอ้างอิงอยู่แล้ว เราจะเราอยากให้มันอ้างอิงจากตัวเอกสารอ้างอิงที่เรามีก็สามารถให้มันทำให้ได้ เดี๋ยวโจทย์ต่อไปเดี๋ยวผมจะให้มันใช้เอกสารอ้างอิงจากที่เรามีอยู่นะครับ ดูความเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ความร้อยเรียงของเนื้อหาไอตัว Claude เอ ไอ ดูจะเข้าท่ากว่านะครับ เวลาเขียนบทนำมันก็เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของ ยาวาฟารินนะครับ คือยาอะไรใช้ยังไงบ้างนะครับ จากนั้นก็จะพูดถึงความสำคัญของการควบคุมค่า ไอ เอ็น อาร์ นะครับ แล้วก็มาพูดถึงการบริบาลเภสัชกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ ในคนไข้ที่ใช้ยาวาฟาริน แล้วก็พูดถึงงานศึกษาต่างๆ ว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ scope มาที่ประเทศไทย แล้วก็มี scope มาที่โรงพยาบาลกุสุมานด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาข้อมูลมาจากไหน แต่ก็ ก็ก็ใช้ได้นะครับ โรงพยาบาลกุสุมานจังหวัดสกลเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียงที่มีการให้บริการผู้ป่วยที่ใช้ยาวาฟารินจำนวนหนึ่ง แต่ยังไม่มีระบบบริบาลทางเภสัชกรรมที่เป็นรูปธรรม อ่าโอเค ประมาณนี้ อ่ะอันนี้เป็นบท สรุปนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเขียนบทนำจากเอกสารอ้างอิงที่ตัว ChatGPT หรือว่า Claude เอ ไอ มันหาให้ อีกแบบหนึ่งนะครับ เราจะให้มันเขียนบทนำจากเอกสารอ้างอิงที่เรามีอยู่ ก็คำสั่งคล้ายๆกัน ปึ๊บ ผมก็จะ copy ตึ๊บแล้วก็วาง แต่เอกสารอ้างอิง ผมจะเอา มาวางให้มันหาให้ โดยใช้ เอกสาร อ้างอิง ประกอบ การเขียน ดังนี้ นี่ผมลบออก ผมก็จะไปก๊อปเอาสี่เรื่องที่ผมมีตะกี้นะครับ อันนี้ผมก๊อปมาจาก Google Scholar ปึ๊บ ผมจะเอางานวิจัยสี่ชิ้นที่ผมหามาจาก Google Scholar มาประกอบการเขียนบทนำนะครับ ผมก็จะวาง ปึ๊บ ทีนี้เวลามันเขียนบทนำมันก็จะอ้างอิงจากตัวเอกสารอ้างอิงที่เรานำมานะครับ นี่มันก็พูดถึงงานวิจัยที่เราก๊อปมาให้มันหา นะครับ อ่าอันนี้เป็นเอกสารอ้างอิงที่ผมให้มันหาให้นะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ChatGPT Claude เอ ไอ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ อ่ามันก็จะเขียนบทนำให้จากเอกสารอ้างอิงที่เรากำหนดให้นะครับ ถ้าลองมาอ่านดีๆเนื้อหาที่มันเขียนค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ เราอาจจะได้มาปรับแค่นิดหน่อย ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการเขียนนะครับ ข้อความพวกนี้สามารถก๊อปไปใส่ใน Word ได้นะครับ เราค่อยไปจัดหน้าจัดอะไร อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการเขียนบทนำ การเขียนบทนำ ChatGPT มันทำได้ทั้งสองแบบเนาะ แบบแรกก็คือให้มันหาเอกสารอ้างอิงให้เลยนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเรามีเอกสารอ้างอิงอยู่แล้ว จะให้มันเขียนบทนำจากเอกสารอ้างอิงที่เรามีอยู่ ก็สามารถทำได้นะอันนี้จะเป็นการเขียนบทนำนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งหัวข้อนะครับ จะเป็นวัตถุประสงค์อ่านอกจากเขียนบทนำแล้วตัวอันนี้มันสามารถเขียนวัตถุประสงค์ให้เราได้นะครับ ก็ใช้คำสั่งเดียวกัน เขียนวัตถุประสงค์งานวิจัยเรื่องมันก็จะเขียนวัตถุประสงค์งานวิจัยมาให้ จะเห็นว่าเนื้อหามันค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ เรามาปรับแต่งแค่นิดหน่อยก็สามารถเอาไปเป็นรูปเล่มอะไรได้นะครับที่จะสอนวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละฮะอยากเรียนต่อไหมเอ่ย ถ้าอยากเรียนต่อเดี๋ยวผมจะต้องได้ให้เข้าซูมใหม่พอดีซูมผมมันเป็นแบบฟรีมันใช้ได้แค่สี่สิบนาทีโดยสรุปนะครับไอตัว ChatGPT มันสามารถช่วยให้เราเขียนพวกเค้าโครงต่างๆได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราต้องได้ไปอ่าน แล้วก็ไปดัดแปลงให้มันเหมาะสมกับตัวที่เราต้องการทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในเรื่องของการสรุปบทความวิจัยนะครับ การค้นหางานวิจัยนะครับ การตั้งชื่อเรื่องนะครับ การเขียนบทนำหรือว่าอื่นๆก็สามารถทำได้นะครับ เช่นเขียนวัตถุประสงค์เขียนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากงานวิจัย หรือว่าเขียนพวก นิยามศัพท์ต่างๆ มันก็สามารถทำให้ได้นะครับ ก็ ตัวเวลาซูมผมมันใกล้จะหมดแล้วเหลืออีกประมาณหนึ่งนาที ก็หวังว่า เราสามารถเราจะสามารถเอา Generative AI เนาะความสามารถของมันไปช่วยในการเขียนเค้าโครงของงานวิจัยที่เราต้องการทำได้นะครับ อย่างน้อยก็เป็นผู้ช่วย ในการช่วยเขียน นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราสามารถเอาไปปรับปรุงต่อได้ให้มันสมบูรณ์นะครับ ก็ ถ้าหากว่าสงสัยหรือว่า มีคำถามก็ สามารถ ครับผม
ค่ะก็ขอบคุณอ่ะจบหรือยัง
อ่าครับพี่เบนซ์พอดีเวลามันใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะพี่ก็ขอขอบคุณน้อง SOMPHON มากนะคะว่าที่ให้โอกาสกับพี่และโรงพยาบาล
ครับครับ ครับ
ก็ตอบโจทย์ของน้องหลายๆคนที่เขายังติดค้างเรื่องการค้นเอ่อวรรณกรรมแล้วก็
<laughs> ครับ
วัตถุประสงค์อะไรต่างๆนะคะโดยเฉพาะน้องพยาบาลและนักวิชาการนะคะ
ครับ ครับพี่พี่เบนซ์ครับถ้ามีคำถามอะไรเดี๋ยวแชทมาทาง
ขอบ
Facebook อีกทีหนึ่งก็ได้เนาะเดี๋ยวผมจะ
ได้ค่ะ
ตอบเป็นอันๆไป
ค่ะขอบคุณมากค่ะ SOMPHON
ครับผมครับครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับตรงครับ
ครับครับสวัสดี ครับผม